ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะเรื่องนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาเล่นซ่อนแอบในบ้านซูเปอร์ฮีโร่อัปเดตใหม่นั่นเองค่ะ เย้ โอเคหลังจากที่มีบ้านซูเปอร์ฮีโร่อัปเดตใหม่ขึ้น เราก็เลยจะต้องมาเล่นซ่อนแอบนั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นคอนเทนต์ประจำช่องของเรานะคะ และ FC ของเราก็ชอบให้เล่นซ่อนแอบกันมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องไม่พลาดนะคะ กับบ้านซูเปอร์ฮีโร่อัปเดตใหม่ซึ่งเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะ FC เนี่ยที่ได้เข้ามาร่วมอัดคลิปกับริต้านะคะ ที่จะเล่นซ่อนแอบไปด้วยกันนะคะ มีน้องฟอร์อีฟนะคะ น้องอนู น้องเซน น้องพีชนะคะ น้องคอปเตอร์ น้องอิมอิม น้องซันนี่ น้องพัชชา น้องยี่หวา น้องอลิน บาบหนา น้อง อันดา น้องไอรีน น้องอนู น้องเอย่า น้องมีน น้องน้ำมนต์ น้องน้ำหนาว น้องยี่หวา แล้วก็น้องยี่หวาเด็กเก่านะคะ แล้วก็น้องพีลิน ลูกเขียวนั่นเองนะคะ วันนี้เรามีสองยี่หวาเหรอ เอ๊ะ ยี่หวากับยี่หวานั่นเองนะคะ โอเค แล้วใครนะคะที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้านะคะ ก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะ ที่ ไอ จี พี่ริต้าค่ะ ไอ จี ริต้า underscore คิทแคท ตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะลองจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะ ที่น้องๆใส่อยู่นะคะ มีหกสีค่ะ ชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียว เจ็ด Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเขียนชันได้เลยนะคะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มเล่นซ่อนแอบกันเลยดีกว่าค่ะ ไป ไปค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าพี่ริต้าต้องย้ายนั่งชิวยาฮ่าฮ่าฮ่าพี่ริต้าได้เรียกนั่งชิวฮ่าฮ่าฮ่า น้องบอกนอยแบตเหลือสิบเนี่ยอีกแล้วนะคะ เวลาพี่ริต้าจะอัดคลิปที่อะไรนะคะ พี่ริต้าก็บอกก่อนตลอดนะคะ แต่น้องๆเนี่ยไม่เคยชาร์จแบตกันมาเลยนะคะทำพี่ริต้าเนี่ยจ้อยในสุดๆเลยนะคะน้องๆอาจจะงงว่าเมื่อกี้ไม่มีกิฟต์เลยพี่ริต้าเพิ่งติดกิฟต์นะคะ เพื่อความประดับประดานะคะ จะได้ดูมีอะไรมากขึ้น <laughs> งงมากดูมีอะไร น้องบอกว่าอะไรอะนั่งชิวอยู่ริมหัวรถเอาไปกันได้ยังคะ ยิ่งน้องช้านะคะ จะยิ่งมีเวลาแอบน้อยมากยิ่งขึ้นนะพี่ริต้าจะให้เวลานิดเดียวไปเลยค่ะเนี่ยทิ้งทุกคนไว้ตรงนั้นแหละ เอ้าทุกคนไม่ขึ้นรถเข็นอ่ะก็พี่ริต้าไม่ยอมเข็นหนูหนูจะขึ้นไปได้ยังไงคะอ่ะทุกคนถือรถเข็นค่ะ ทุกคนถือรถเข็นโอเคขึ้นมาเข้ามาได้กันแล้วใช่ไหมใช่โอเคไปเลยอ๋อพวกพวกพวกที่ตามมาคือพวกเด็กๆนั่นเองนะคะ ไปเลยค่ะ เอ๊ะทำไมไม่มีเสียงในเกมอ๋อเพราะว่าพี่ริต้าปิดเสียงไว้ขอโทษค่ะเอ๊ะพี่ริต้าก็คงยังไม่ได้ยินเสียงเกมอยู่ดีทำไมนะเพราะอะไร เพราะมันไม่มีเสียงอะไรหรอ น้องไม่ได้ทำเสียงแวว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 เหรอ พี่ริต้าคิดว่ามีเพลงซะอีก ปกติจะมีเพลงนะ อยู่พี่ริต้าไม่ได้ยินเอง อ๋อเนี่ยมีเสียงแล้วนี่ พี่ริต้าปิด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 เสียงหูฟังงงมาก สร้างสร้างเลยฟึบมาบ้านหลังนี้จ้า นี่นะคะ คือบ้านที่เราจะเล่นซ่อนแอบกัน บ้านซูเปอร์ฮีโร่ คือมันซูเปอร์ฮีโร่ตรงไหนเนี่ย คือแทนที่เขานะคะ จะเอาเป็นแบบรูปปั้น The Hulk หรือว่าหรือว่าไอรอนแมนหรือตัวอะไรก็ได้อะ มาไว้มาเป็นอนุสาวรีย์อะไรตรงข้างหน้าบ้านหน่อยแต่ก็ไม่มีนะคะ มาค่ะ ใครจะให้ room นะคะ เดี๋ยวพี่ริต้าจะ <laughs> จะกดแบนซะแล้ว room นะคะ ใคร room แล้วไปได้ room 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 โอเค room หมดแล้วค่ะ room แล้วทำไมยังไม่ไปอ่ะ กด room แล้วนะ หรือว่ามันต้องรอทีละคนเหรอ น้ำหนาวพี่ริต้า room แล้วนะคะ น้ำหนาวน้ำหนาวบอกอ้าวไปค่ะไป ให้เวลาแอบห้านาทีนะคะ room หน่อยค่ะ ยังมีได้อ้าว room แล้วค่ะ ยังมีได้คืออะไรพี่ริต้า room ไปหลายรอบแล้วจับเวลาห้านาทีก่อนค่ะ โอเค เหลือเวลาอีกสี่นาทีค่ะ เป็นการกดดัน เหลือเวลาอีกสี่นาที รีบแอบนะคะ ได้ยินเสียงอยู่ โอเค ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ เป็นถึงเวลาที่เราจะได้เข้าไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหวังว่าน้องๆเนี่ยจะเสร็จแล้วนะคะแล้วบอกว่าค่ะ เอายี่หวาบอกยังไม่เสร็จ เอายี่หวาคนเดียวใช่ไหมคะ ให้อีกหนึ่งนาทีค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้หมดเวลาจริงๆแล้วนะคะ ได้เวลาเข้าจริงๆแล้วนะ แล้วน้อง เอ่อ สร้างบ้านที่เหมือนกันไว้ข้างๆอย่างนี้คนไม่สับสนใช่ไหมคะว่าแอบหลังไหนอะกลัวคนเข้ามาแล้วสับสนนะคะ ว่าไม่รู้ว่าแอบหลังไหนนะ โอเค เราเริ่มจากหน้าบ้านก่อนเลยก็ได้นะคะ ดูว่าจะมีใครอยู่ไหม คิดว่าไม่น่าอยู่ไหมข้างหน้ามันน่าจะ เดี๋ยวนี้น้องเขาไม่ชอบมาแอบข้างนอกแล้วนะคะ น้องเขาแอบแต่ข้างใน แต่แต่ก็อาจจะมีได้ไง เพราะฉะนั้นเราห้ามประมาทค่ะ ทุกที่ล้วนแอบได้หมด อย่าประมาทเด็ดขาด ดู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 นี่นะคะ รอบรอบบ้าน กระทั่งหลังบ้านเราก็ต้องดูเหมือนจะเจอใครเลยเมื่อกี้ นี่เมื่อกี้เรานั่งเหรอ เหมือนเจอใครเลย เก้าอี้ ใครมาสร้างเก้าอี้ไว้ตรงนี้เนี่ย ใครมาสร้างเก้าอี้ให้นั่งเนี่ย อ้าว โถ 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 เจอคนมุทะลุแล้วหนึ่งคน น้องน่าจะมือเผลอมือไปโดนนะคะ สร้างพ็อปตรงนั้น โอเค เอ้า เหมือนเห็นอะไรไหมเนี่ย โอ้โห เนียนมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เนียนมากเลยค่ะ ตรงนี้ไม่น่ามีใครอยู่แหละ เท่า เท่าที่เธอรู้ดูนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนอกบ้านก็อาจจะมีนะ ไหนลองดูนอกบ้าน เดี๋ยวนี้เรายิ่งวันนี้นะคะ คนแอบเยอะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาทุกส่วนแล้วเราสามารถบินได้เลยตั้งแต่แรก เพื่อความรวดเร็วทันใจ นี่ไง มาแล้ว คราวนี้มันต้องมีค่ะ มันต้องมี โอ้โห มีหลายตนเลย เป็นดวงวิญญาณหลายตนเลยนะคะ โอเค รู้เรื่อง เอาเป็นว่านอกบ้านไม่มีใคร โอเค เราจะเข้าไปในบ้านแล้วนะคะ ได้ยินเสียงคนกระโดดกระโดดอยู่นะคะ Show me up move ตรงนี้มันทะลุได้ เราต้องตรวจสอบนะคะ ไม่มี โอเค อ่ะ ชั้นนี้ไม่น่าจะมีใคร เอ๊ะ แต่มันทะลุได้อยู่หรือเปล่า เหมือนจะทะลุได้ ค่อยมาตรวจสอบอีกทีก็ได้ค่ะตรงเนี้ย ชิวๆ เราน่าจะต้องเดินไปชั้นล่างนะคะ จะเจอมนุษย์ประมาณหกร้อยสิบห้าชีวิตอยู่ข้างล่างนะคะ ชอบหลอนรถอะไรล้อ ล้อทุกทีเลย ล้อรถเข็นเราอะหลอนมาก คิดว่าแบบเป็น เป็นตัวคนนะคะ แต่ที่นี่คงไม่มีโซฟาใช่ไหม ไม่แน่ใจ อ่ะ เข้าไปดูในกระสวยดีกว่า ส่วนใหญ่กระสวยน่าจะมีคน เอ๊ะมีคนได้ยินเสียงเปิดประตูค่ะมองข้างบนด้วยนะคะทุกคนแล้วมองเนี่ยตอนนี้ยังไม่เจอใครจริงๆแล้วเนี่ยเจอหลายคนแล้วแต่ว่าเออยังไม่ได้เจอแบบถูกต้องตามกฎหมายค่ะเจอแบบถูกต้องตามกฎหมายนี่ค่ะในนี้มันต้องมีคนในนี้มันต้องมีคนค่ะทุกคนคนค่ะทุกคนทุกคนอ้าวเจอแล้วค่ะเจอหนึ่งใครเอ่ยพระพิลินกำลังจะบอกพาพลินพิลินอ่าเจอพิลินนะคะในนี้มันต้องมีใครอีกค่ะทุกคนพี่ริต้าว่ามันต้องมีใครอีกอาจจะเป็นอีกหนึ่งใบพัดเอ้ยแต่ตรงนี้มันมีตอนแรกอะตรงนี้มันมีคนอยู่นะพี่ริต้าเห็นคนตัวดำอยู่ข้างใน หายไปไหนนะหนูไม่ได้แอบตรงนี้หรอพี่ลินบอกหน่อยโถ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  มันมีอีกหนึ่งใบพัดค่ะที่คนจะเข้าไปแอบได้ใบพัดนี้ฟึบฟึบมันต้องเจอมันต้องเจอนั่นเอ้าพี่ลินพี่ลินคนเดิมอะไรอ่ะพี่ลินออกไปเลยถ้าเจอแล้วต้องออกนะคะไม่งั้นมันจะเป็นการรบกวนนะคะในการหาพี่ลิต้าเอ๊ะน่าเราน่าจะได้ใครเจอสองใครเอ่ยหนูคือใครหนูทะลุแบบนี้เลยเหรอแล้วหนูคือใครอ่ะไม่บอกด้วยนะคะไม่บอกหรอกค่ะอ้าวแล้วหนูคือใครอ่ะลูกหนู แล้ว หนูเสาอารักษ์อ่าซันนี่นั่นเองอย่าป่วนนะคะอย่าป่วนอย่าป่วนนะคะเพราะว่าจะหาคนต่อไปแล้วในนี้อาจจะมีใครอีกได้เหมือนจะมีเลยเมื่อกี้เหมือนดันใครออกมาไม่รู้เลยเมื่อกี้น้องบอกพี่ริต้าว่าไงคะพี่ริต้าเก่งจังเลยน้องบอกว่าตรงนี้ทะลุได้ตรงไหนอะไรของน้องอะตรงนี้ทะลุได้แล้วน้องก็ออกไปเลยอ่ะงงปล่อยให้พี่ริต้างงนะคะไม่เป็นไรในนี้มีใครหรือเปล่าล่ะคนที่เราเจออาจจะเป็นอาจจะเป็นซันนี่ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราค่อยใช้โปรมองทะลุอีกรอบนึงแต่มันมีคนอยู่ตรงเนี้ยพี่ริต้ารู้สึกหงุดหงิดเดี๋ยวนะเข้าไปเลยดีกว่ามันมีคนนั่งอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละเอ๊ะเอ้ามันไม่ใช่ตรงนี้หรอนั่นน่าจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งห้องนี้มีคนอยู่ปะไม่มีอะไรอะคืออะไรอะ อ๋อน่าจะเป็นชั้นล่างดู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 น้อง น้องก็ยังพยายามออกไปนะคะแต่ละคนตรงนี้มีใครไหมไม่มีมีเก้าอี้นี่ไงตรงเนี้ย มันคือโอเค เดินมาตรงนี้ค่ะนี่นี่นี่ตรงนี้มีคนอยู่ตรงนี้มีคนอยู่นะไอ้พวกตระกูลนั่งเก้าอี้ข้างนอกทั้งหลายนะคะพี่ริต้าจะจับตั้งแต่แรกเลยคอยดู <laughs> เนี่ยนั่งเหรอได้เดี๋ยวพี่ริต้าจะเข้าไปหนูไปนั่งเก้าอี้อะไรอยู่บนนั้นลูกพี่ริต้าจะต้องเข้าไปในนี้ให้ได้พี่ริต้าจะต้องขึ้นบันไดไปหาน้องให้ได้ค่ะ น้องจะได้รู้ว่าพี่ริต้าเจอแล้วอ่ะเอ๋ จ้าเอ๋ยังลูกจ้าเอ๋นะออกมาได้แล้วนะโอเคน้องบอกห้าห้าห้าขับอะไรโทมัสนะฮะเจอสามโอ้โหคนนั้นคือโทมัสไม่น่าเลยลูกพอดีพี่ทะลุเจอทำไงดีเดี๋ยวโทมัสเจอแล้วนะคะโอ้โหตายแล้วตัวตึงเราจบตั้งแต่แรกแล้วโอเคงั้นเราลงไปอีกชั้นเลยเนาะตรงนี้ไม่น่ามีใครแหละตรงนี้มันต้องมีขายขอบคุณนะคะที่สร้างเตียงไว้ให้พี่ริต้าหลับสบายดีนะคะฝันดีราตรีสวัสดิ์เอ๊ะมันไม่ได้นะคะตรงนี้หลอกให้พี่ริต้างงเอ๊ะทำไมกดไม่ได้ ติดบันไดเหรอ ก็เข้าไปเลยสิครับสวัสดีครับ ใครมาสร้างป้ายสร้างอะไรเนี่ย งงมาก เอ๊ะ มีเตียงอยู่ข้างบนนะฮะ อย่าคิดว่าพี่ริต้าไม่เห็นนะฮะ อะไรเนี่ย แล้วน้องนอนอยู่ตรงไหนอะหรือหรือหรือแค่หลอกไม่มีตัวคนหรือเปล่า นี่ นี่ไง นอนอยู่ นี่ไง ตัวดี แล้วเราจะขึ้นไปเจอน้องไงเนี่ย คนนี้สินะที่ที่พยายามที่จะสร้างเตียง แล้วเราจะขึ้นไปยังไงเนี่ยทุกคน ขึ้นไปยังไงเนี่ย เราต้องไปนอนแข่งกับน้องเหรอคะ ใครนอนอยู่อ่ะออกมานะ ใครนอนอยู่อ่ะ ออกมาเลยนะ ไม่เนียนนะลูกอ่ะ เพราะเราไม่สามารถเข็นน้องออกมาได้ค่ะเออน้องบอกว่าหนู เจอสี่ออกมาเลย คนที่นอนอยู่ออกมาเลยค่ะ นี่น้องออกมาแล้วนะคะ หนูอิมอิมโอเค แล้วในตู้เซฟมีใครปะไม่มี โอเค ออกมาได้ ขอสำรวจตรงนี้อีกนิดนึง ยังมีคนมาตกหล่นอยู่ตรงนี้ไหม เพราะพี่ริต้าจะได้ไม่กลับมาแล้วนะคะ ตอน เอ๊ะอ่า คอปเตอร์นะคะ คอปเตอร์ เนียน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  เข้าไปยังไงเนี่ย ตรงนี้มันเป็นรูนะคะ ตรงนี้ต้องระเบิดก่อน โอเค เกือบแล้ว เกือบกลับแล้ว คอปเตอร์ ตู้เซฟ เนาะ คอปเตอร์บอกพี่ริต้านะคะ ก่อนที่จะแอบ คอปเตอร์บอกว่ารอบนี้หายากหน่อยนะครับ พอดีผมอ่ะแอบในที่ลับ นี่ที่ลับ เจอเลยนะคะที่ลับ แล้วพี่ริต้าจะเข้าไปยังไง แล้วน้องเข้าไปยังไงก่อน เอ๊ะ น้องเข้าไปยังไงอะเราจะต้องสไลด์หนอนเข้าไปเหรอ ลองลองดูปะนอน ในดาว เออคือคอปเตอร์แบบห่างแค่เพียงเอื้อมมือ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้อะไรเชื่อมเตียงนอน แต่ไม่ไม่มีที่ไหนที่พี่ริต้าไปไม่ได้ค่ะ บอกเลย ที่ลับก็มาดิครับ คอปเตอร์ ออกมาซะดีๆ เพราะพี่ริต้าไปไม่ได้ เข้ามาได้แล้ว สุดยอด เจอค่ะ วู้ฮู้ สุดยอด ในที่สุดเราก็เข้ามาได้ พี่ริต้าต้องใช้ความพยายามก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าพี่ริต้าเนี่ยจะใช้การเทคนิคการการโกงนะคะ ในการลอยออกมา แต่ว่าก็เราก็จะต้องใช้หาทางก่อนนะคะ คอปเตอร์ ไป เราไปตายด้วยกันเลยคอปเตอร์ อ้าว พี่ริต้าตายคนเดียว คอปเตอร์บอกเข้ามาได้แล้วเหรอครับ เกิดจะเข้าได้ แหม ชั้นนั้นเราเจอห้าคนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปชั้นสองเลยดีกว่า เพราะว่าชั้นสองคนน่าจะเยอะ ไม่ให้เสียเวลานะคะ เราไปชั้นสองกันเลยดีกว่า เอ๊ะ โห ขึ้นลิฟต์กันไปเป็นแถบเลย แล้วเราลงยังไงเนี่ย เอาแล้วนี่ตกแต่งอะไร คิทแคท Family น้องว่างนะคะเนี่ยน้อง ชั้นนี้เราหายไปแล้วเนาะ แล้วใครมาสร้างกอหญ้าอะไรเนี่ย โอ้ มีน้องสร้างกอหญ้าปวดนะคะเนี่ย แล้วมีคนปะเนี่ย กอหญ้าอยู่เนี่ย ลบออกไปเดี๋ยวนี้ เอ้า ใครเนี่ย เจอปะเนี่ย น้ำหนาว เอ้า เจอน้ำหนาวเลยค่ะ กอหญ้า ตอนแรกยังไม่เห็นน้ำหนาวนะคะ ว่าอยู่บนนี้ แต่พอน้ำหนาวสร้างกอหญ้าปุ๊บพี่ริต้าเจอเลย ไม่น่าเลยลูก <laughs> ชั้นนี้เราเจอถึงหกคนเลยนะคะ ข้างล่างน่าจะไม่มีแหละ เราเนี่ยแหละขึ้นลิฟต์ไปข้างบนดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าไปแล้ว เราจะมาจับพวกคุณ อ่ะ ชั้นนี้จะมีใครไหม พี่ริต้าเหมือนแบบหน่วยตรวจ ตรวจอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แต่นอกบ้านเนี่ยบอกเลยว่าเพียบ ห้องน้ำนี่ก็ ก็อาจจะมีได้ นั่นไง เจอเจ็ด เป็นที่แอบที่ basic มากๆค่ะ ใครเนี่ย คนนี้ใคร พีช อ่า พีชนะฮะ ที่แอบที่ basic มากๆ มันต้องมีอ่ะ ดื้อดื้อดื้อเอาเจออีกเหรอ หรือคนเดิม เจอแปดยี่หว่าค่ะ โอ้ย เดี๋ยวพี่ริต้าไปเขียนติดนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ คือตอนแรกมันไม่มีโซฟาป่ะแต่น้องสร้างเองเป็นพ็อปป่ะเนี่ย ตอนแรกมันอาจจะไม่มีโซฟานะพี่ริต้าว่า หรือตอนแรกมันมีเหรอ มันมีโซฟาแบบนี้จริงๆเหรอ เออ มันมันก็อาจจะมีได้นะทุกคน แต่ว่าใครมันสร้างเนี่ย อ๋อ ไม่ไม่ไม่คือเจ้าของแมปสร้าง โอ้โห แล้วนี่อะไรเนี่ย กอหญ้า โอ้ย เอ้า พี่ริต้าออกไปข้างนอกบ้านเลยอ่ะ คือพี่ริต้าโดนป่วนดูสิ ดูโดนเด็กป่วนแล้วเนี่ย โอ้โห กอหญ้าเพียบเลยอ่ะ ใครมัน ใครเก้งพี่ริต้าเนี่ยกอหญ้า ตอนแรกมันไม่มีนี่ หรือมันมี มันมีเหรอ แล้วกอหญ้านี่ใช่ว่าจะมีใครนะเนี่ยกอหญ้า กอหญ้า โอ้โห โอ้โห ใครทำเนี่ย ใครทำแบบนี้ โอ้โห เพียบเลยอะ อ๋อ มันมีเตียงนอนอยู่ แล้วคือนี่จะต้องหาใช่ไหมเนี่ยว่าเตียงคือตรงไหนอะ โอ้โห ฉินซีห้องเต้จริงๆเลย เอ๊ะ มันไม่ใช่เตียงนอน มัน มันคือขากางเกงพี่ริต้าหรือเปล่า เตียงนอนคือพี่ริต้ายืนอยู่บนเตียงนอนพอดี ซึ่งมีคนหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย หรือมันคือเสื้อริต้าคิทแคท ขอเดินออกจากกอหญ้าตรงนี้ก่อน เพื่อให้แน่ใจนะคะว่ามันคืออะไรกันแน่ เนี่ยมันมันยังมีอยู่เลยสีชมพูอ่ะ มันคือคนนี่ มันคือคนนอนอยู่ตรงกอหญ้า มีประมาณสิบล้านกอหญ้าตรงเนี้ย โอ้โห โอ้โห ยากจริง ใครมันทำกอหญ้าเนี่ย น้องเนี่ยแหละ โอ้โห คือกอหญ้าตรงไหนเนี่ย แล้วแล้วฝั่งนี้มีกอหญ้าไหม คือแบบว่า โอ้โห งงเลยอะ เอ๊ะ ตรงนี้มันน่าจะมีคนอยู่นะ ใครมันสร้างกอหญ้าเนี่ย แล้วเอาพี่ลิต้าเข้าไปด้วยนะ เอาพี่ลิต้าเข้าไปเลย โอ้โห ต้องขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย งั้นเราหาตรงนี้ก่อนเลยดีกว่าค่ะ ไหนๆก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วสวัสดีค่ะ จินซีฮ่องเต้ ไม่เกี่ยวอะไรด้วยหรอกสวัสดีไว้ก่อน ทุกคนมารยาทงามนะคะ จำได้ว่าตอนแรกที่เราทะลุมองตรงนี้มีคนอยู่ตรงนี้เยอะมากทุกคน แต่ทำไมตอนนี้ไม่เจอใครเลยอะอ้าวงงเลยค่ะ ไม่เจอใครเลยอะอ้าวเนี่ยเจอแล้ว อ้าวน้องอย่าเพิ่งวิ่งหนี เจอกี่คนแล้วเนี่ย เจอเก้าวายเซนนะคะ เจอเก้า ตอนแรกมันมีมากกว่านี้นะ แต่น้องอาจจะไปหลบในกอหญ้าอะไรกันแล้วก็ได้ โอเค น้องบอกสวัสดีคุช มันต้องมีอีกสิเฮ้ยแต่นี่พี่ริต้าก็หาครอบคลุมแล้วนะ เหมือนจะไม่เจอเลยทุกคน คือจะมีกันแค่นั้นเหรอ ไม่จริงอะตอนแรกพี่ริต้าทะลุเจอเจอเยอะมากเลยอะมันจะเป็นไปได้ยังไง ส่วนในนี้ก็เป็นปล่อง แปลว่าน้องนะคะ ไปหลบในกอหญ้ากันหมดแหละ จากตอนแรกที่ไม่ได้หลบในกอหญ้า สร้างก็สร้างเก้าอี้อะไรก็ไม่รู้นะคะ โหที่แอบวันนี้ยากนะคะทุกคน แล้วเพิ่งนอนเอาแล้วล่วงลงมา สรุปคือคนที่เจอแล้วหรือยัง สรุปคนนี้คือเจอแล้วหรือยังเนี่ย เจอแล้วแหละมั้ง คืออะไร คนนี้คือเจอแล้วหรือยัง แต่คนนี้คือใครเนี่ยที่พยายามขึ้นมาอยู่เนี่ย คืออะไรอะแล้วน้องหายไปแล้ว มาแล้วค่ะจ้าเอ๋ เจอสิบจ้าเอ๋เลยนะคะ เราต้องฉวยโอกาสนะคะ ตอนที่น้องเนี่ยเขาหล่น ก็ว่าตรงนั้นมันมีมากกว่าหนึ่งคน แล้วคนนี้คือใคร น้อง for Eve เหรอ น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรชื่ออะไรนะ คืออย่างเงี้ยไม่ดีเลยอ่ะ แบบเวลาพี่ที่พี่ริต้าบอกหมดเวลาแล้วทุกคนก็อยู่ดิไม่ใช่ว่าแบบไปแอบที่อื่นอีกอ่ะ แล้วอย่างเงี้ยจุดที่พี่ริต้าหาไปแล้ว แล้วอยู่ดีๆน้องมาแอบที่หลังเงี้ยก็ไม่ได้เงี้ยใช่ปะเอย่าฮะโอเค เจอสิบแล้วนะคะ คือเอย่าต่อไปเหลือกี่คนเนี่ย หลายคนค่ะ โอเค นั้นเราไปหากอย่าเลยค่ะ ไม่ใช่เอย่านะ ไปหากอย่า ไปหากอย่าข้างล่างเลยดีกว่า เอ้าก็เดินมาตรงนี้เลยนะคะ แล้วนี่เตียงใครอะไม่ออก สรุปตรงนี้มันยังมีคนอยู่ปะเนี่ย ถึงหมดแล้ว กลัวว่าจะมีคนเนียนอยู่ เคาน์เตอร์ออกจากตรงนี้ยังลูก อ๋อ น่าจะเป็นเตียงพี่ริต้าเอง เฮ้ย ทุกคนเห็นอะไรปะทุกคนเห็นอะไรปะเมื่อกี้ นี่พี่ริต้าแค่ตาฝาดหรืออะไร พี่ริต้าเหมือนเห็นคนอยู่ในท่อนี้ค่ะ พี่ริต้าเห็นคนอยู่ในท่อนี้ ทุกคน พี่ริต้าเห็นคนนอนอยู่ในท่อนี้ พี่ริต้าไม่ได้ตาฝาด มีคนนอนอยู่ในท่อนี้ค่ะ ที่ไม่ใช่แค่คอปเตอร์ เราต้องกลับมาในท่อนี้อีกแล้ว ใครมันบังอาจเนี่ย เปิดเลย เปิด เปิด นี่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  มันมีคนอยู่เหรอ ใครมันบังอาจจริงด้วย มันมีคนนอนอยู่ในนั้น โอ้โห ตายแล้ว สร้างเตียงอีกรอบ แล้วรอบที่แล้วนี่กว่าจะสร้างเตียงได้ ประเทศไทยน้ำตาจะไหล ครั้งที่แล้วกว่าจะเข้าไปได้อะมันหามุมยากมากเลยทุกคน เออ โดนถีบออกมา อีกแล้วอะกว่าจะหามุมเข้าได้มันมีคนไปแอบตรงนั้นค่ะ ตอนแรกไม่มี ตอนแรกไม่มีหรอ หรือพี่ริต้ามองไม่เห็นเองหรอ ตอนแรกเห็นแค่คอปเตอร์อะเออ ได้แล้วแหละ ได้แล้ว เจ้าหนู สาดแสงไป ใครเนี่ย เจอสิบเอ็ดโอ้โห ตรงนี้ไม่น่าพลาดเลยอะเรา เรามาหาคอปเตอร์แล้วตรงนี้แต่เราไม่ได้มาหาเพิ่มเติมอีกอะไอรีนนะคะ เจอไอรีน โอเค น้องบอก โอ้ my god เนียนไหมคะ เนียนค่ะ ตอนแรกพี่ริต้าก็เอะใจ เออ สรุปว่าชั้นนี้มันยังมีคนอยู่หรือเปล่านะคะ แต่หมดแล้วใช่ไหมไอรีน ตรงนี้ยังมีใครอยู่อีกไหมเนี่ย ตอนนี้กลายเป็นเราต้องหาแบบ โอ้โห ดูดิ น้องบอกขอบคุณค่ะ เนียนค่ะ พี่ริต้าชื่นชมน้องนะคะ น้องแอบเนียน เอ้า ทุกคนเห็นอะไรไหม เมื่อกี้ใครตัวเขียวอะน้องพยายามจะออกมานี่เหรอคะ พยายามจะเข้ามานี่เหรอ พี่ริต้าออกไปจะเอ๋ดีไหม น้องแอบอีกฝั่งหนึ่ง ห้องนี้นะคะ เป็นห้องลับ ฟึบ โอเค อ่ะ กดไปแล้ว ลงไปใหม่ค่ะ ฟึบ เจอแน่ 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 ฟึบ เจอค่ะ ฟึบ ฟึบ เจอค่ะ เจอ เปิด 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 เปิดให้เลย คืออะไรเนี่ย คือหนูเพิ่งเดินมาเหรอลูก คือ คือน้องไม่ได้เล่นซ่อนแอบกับพี่ริต้าแต่น้องมานอนเล่นน่ะเหรอ หลุดก็เกี่ยวค่ะ หลุดก็เกี่ยว คือถือว่าพี่ริต้าเจอหนูแล้ว <laughs> หลุดก็เกี่ยวค่ะ งงนะคะ น้องมายังไงก็ไม่รู้มนุษย์ตัวเขียว โอเค ตอนนี้เราเจอแล้วสิบสองคนนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปหาในกอหญ้าชั้นสองอีกสภาพมากเลย ไป ครั้งนี้เรามาหากอหญ้าอย่างจริงจังกันค่ะทุกคน ผ่านไปกี่นาที โอ้โห สิบสองนาที สุดยอดไปเลยนะคะ การเล่นซ่อนแอบครั้งนี้ของเรานั้นช่างเจ้มจนเหลือเกิน คือลิฟต์มันไม่ลงมาเหรอ อ๋อ เราต้องเรียกลิฟต์ให้มาลงมา ก็ว่า มาแล้วนะจ๊ะ มาแล้วนะจ๊ะ กอหญ้าทั้งหลายแหละ พวกหมอนพวกนี้ยังไม่ได้ดูเลยเนี่ย มีคนมาหลบใต้นี้เปล่า มีนะคะ ตอนนี้พี่ริต้าต้องใช้ไม้เด็ดแล้วนะคะ ก็คือท่าไม้ตายของเราในการเข้าไปสอดส่องนั่นเอง คือเชื่อเถอะว่าใช้ท่าไม้ตายแล้วก็ยังหาไม่เจออยู่ดี จริง เพราะว่าน้องเราระดับปราบเซียนนะคะ เราไปดูกอหญ้าเลยค่ะ กอหญ้าอยู่ไหน เหมือนคนเลยเนาะชื่อกอหญ้า แล้วนี่จะมีใครไหมหรือว่าน้องแค่ปักปักไว้ ริต้าคิดแค้นน้อยกับนายกอหญ้า อ่า เจอค่ะ เจอเท่าไหร่วะเนี่ย โกโจมิวา น่าจะยี่หวา อ่า ยี่หวาเป็น ยี่หวาคนสวยเด็กใหม่นะคะ มี มีสองยี่หวา โอเค อันนี้คือพ็อปของน้องหรือเปล่าคะ ถ้าใช่เนี่ยช่วยเอาออกไปด้วยนะคะ เพราะว่าล็อกค่ะ ยี่หว่าบอกว่าพี่ริต้าเดินผ่านหลายรอบมากตอนนี้เราน่าจะมาเจอประมาณสิบสามคนแล้วยังเหลือประชากรอีกล้านคนที่เราไม่เจอค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการข้างบนมีไหมมีไหมปกติข้างบนจะมาแอบนะแต่ไม่รู้น้องจะแอบยังไงอ่ะไม่มีแฮะไม่รู้จะไปแอบยังไงด้วยแหละโอเคกอย่าได้ถูกลบไปหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคนที่เหลืออยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่ริต้าน่าจะขอคำใบ้เพิ่มแล้วอันนูกับอันดาบอกว่าอยู่ชั้นล่างส่วนมีนกับน้ำมนต์บอกอยู่ชั้นสามชั้นสามน่าจะชั้นบนสุดกอย่าก็ออกแล้วน้องจะอยู่ไหนเนี่ยหรือว่าเราหาไม่ละเอียดพอเหรอหนูขอล้างมือแบบเอ๊ะงานเจอเจอเลยหนูขอล้างมือนี่น้องใบพี่ริต้าเหรอพอมาตรงล้างมือปุ๊บเจอเลยนะคะโอ้โหก็ถือน่าจะเป็นอันดาวะคิดว่าแต่ก็เนียนอยู่นะเหมือนพูดปลอบใจน้องก็เนียนอยู่นะมันต้องมีใครแต่ว่ามันมืดจนพี่ริต้ามองไม่เห็นนะพี่ริต้าว่าน่าจะอยู่ชั้นใต้ดินกันหมดน่าจะชั้นหนึ่งกับชั้นสามคิดว่านั้นเราขึ้นไปจับคนข้างบนก่อนก็ได้โอ้ยรำคาญเสียงแหววแหวงจริงเลยแววแววแววตรงนี้ไม่มีใครหรอไหนๆเราก็ลงมาแล้วอะจับคนข้างบนก่อนรู้สึกเสียดายถ้าถ้าหาคนข้างบนไม่เจอไหนๆก็ลงมาแล้วอะมันต้องมีคนอยู่อีกชั้นนี้มีมีมีสามคนค่ะชั้นนี้มีตั้งสามคนอยู่แต่หาใครไม่เจอเลยอะรอก่อนนะพี่ริต้ากำลังจะทะลุไปหาทุกคนค่ะ น้องหลบหลีกไปได้ยังไงอะทุกคนเชื่อเรื่องที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยภัยที่สุดปะพี่ริต้าว่าน้องอาจจะแอบที่ที่อันตรายแต่พี่ริต้าไม่เจอเฮ้ยห้องนี้มันมันมาได้เหรอเนี่ยหรือว่าน้องอยู่ในห้องนี้กันทุกคนแล้วพี่ริต้ามองไม่เห็นเป็นไปได้นะ มีความเป็นไปได้สูงใครจะมองเห็นเนี่ยโคตรมืดเลยแต่น้องอาจจะไม่ได้แอบในห้องนี้ก็ได้นะแล้วน้องแอบในไหนเนี่ยทำไมพี่ริต้าหาไม่เจออะหาหาแบบหาแบบพลิกแผ่นดินแล้วอะยังไม่เจอเลยอะมันไม่มีแล้วอะหมดที่แอบอะแอบตรงไหนกันเนี่ย โอ้ยไม่ไหวแล้วเหนื่อยไปหาข้างบนเถอะข้างล่างนี่พี่ริต้ายอมแพ้แหละอะไรเนี่ยเฮ้ยคืออะไรอะ ตอนนี้เด็กๆเริ่มเข้ามาป่วนข้างในแล้วนะคะเนื่องจากพี่ริต้าหาไม่เจอพี่นะคะรู้สึกหงุดหงิดอะไรอะห้ามเข้าก่อนได้แล้วอนุญาตจากพี่ริต้าไม่ไหวแล้วหาไม่เจอยอมแพ้ไปเราไปข้างบนกันอย่างน้อยไปข้างบนก็เจอหนึ่งคนแล้วแน่ๆโอเคน้องมีนนะคะโอเคเจอมีนโอ้เสียงมันดังมากๆเลยคาเมล่าหรือหาเองคะคาเมล่าสิคะรออะไร คาเมล่าค่ะจ้าเอ๋ เฮ้ย ใครพิมพ์จ้าเอ๋อะ for eve เหรอ อ่า จ้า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  สรุปพี่ริต้าเจอ for eve หรือยังเนี่ย ยี่หว่าบอกพี่ริต้าเดินผ่านหลายรอบมากคือพี่ริต้ายังไม่เจอยี่หว่าเหรอ for eve นี่เหมือนเจอไปแล้วแต่ยังไม่เจอเหรอไปภารกิจขึ้นข้างบนให้ได้ดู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 น้องนี่วันนี้เหนื่อยนะฮะอ้าวห้ามเข้าก่อนได้แล้วอนุญาตแล้วพี่ริต้าไม่อนุญาตตัวเองด้วยเข้าบ้านยังไงอะเข้าบ้านไม่ได้อะมันประตูบ้านเปิดไม่ได้ทำไมอะมีคนปิดเซ็นเซอร์ไว้เหรอเข้าบ้านไม่ได้อะไรอะ ทำไมถึงเอ๊ะ ทุกคนเห็นใครกระโดดไหมเห็นแล้วเจอแล้วโอ้ my god ยี่หวาตัวจริงแล้วทำไมพี่ริต้าถึงเขียนน้องไม่ได้อะโอเคอะอย่างน้อยก็เจอเจอบ้างแล้วนะคะแล้วก็ไปดูเออคนที่อยู่ข้างข้างบนสุดด้วยเดี๋ยวหลังจากเจอ For Eve เสร็จแล้วพี่ริต้าจะยอมแพ้นะคะเพราะคิดว่าคงไม่เจอใครแล้วนะคะดูจากดูจากสภาพอย่างนี้แล้วเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะทุกคนพี่ริต้าแก่แล้วด้วยนะคะน้องกำลังทรมานคนแก่อยู่นะคะเพราะน้องเนี่ยตีกลองซะพี่ริต้าเนี่ยอดสงสัยไม่ได้ว่าใครมันตีกลองเฮ้ย เหมือนจะได้แล้ว อุ๊บโอ้โหในที่สุดก็ขึ้นมาได้ค่ะทุกคน คำถามคือขึ้นมาแล้วแต่น้องอยู่ไหนอะไม่เจอใครเลยค่ะไหนอะน้องขึ้นมาแล้วแล้วฟออีฟหายค่ะเราต้องเจอในนี้คือตอนแรกพี่ริต้าเนี่ยใช้ทะลุมองหาแล้วนะเอ้ยตรงนั้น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  ไม่มีเหรอแล้วฟออีฟอยู่ไหนอะสรุปพี่ริต้าเจอฟออีฟฮะพี่ริต้างงเหลือเกินว่าสรุปฟออีฟคือคนที่พี่ริต้าเจอแล้วหรือยังที่น้องไปตีกลองอยู่ข้างบนอะแต่ตอนนี้น้องหายไปแล้วฟออีฟเอ๊ะหรือว่าฟออีฟหลุดฟออีฟหลุดพี่ริต้าพยายามขึ้นตั้งนานแต่ฟออีฟหลุดฟออีฟหลุดอ่ะทุกคนแล้วพี่ริต้าอุตส่าห์ขึ้นมาตั้งนานอ่ะคือฟออีฟอยู่บนนี้แต่ฟออีฟหลุดค่ะอ้าวน้องบอกฟออีฟตกค่ะแล้วก็ออกไปแล้วอ้าวแล้วสิ่งที่พี่ริต้าพยายามขึ้นมาพี่ริต้าล่ะเซ็งเป็ดจริงๆเลย โหอุตส่าห์ลงไปหาตั้งนานอะอะไรกันครับเนี่ยน้องบอกอันดาอยู่ด้านนอกมาชั้นล่างตรงเตียงค่ะ ฮะอันโนอยู่ไหนอย่าบอกว่ามีคนอยู่ในนี้อีกอะ ไม่ไม่มี ไม่มีแล้วอันโน อันโนลูกชั้นล่างค่ะลงมาตรงเตียงเนี่ยเหรอ อ๋อหนูอยู่ในนี้เหรอนั่นไงว่าแหละว่ามันต้องมีคนอยู่ในนี้แต่ว่าพี่ริต้าหาไม่เจอเพราะว่าไม่ได้ออกมาตรงนี้ไงทุกคนแล้วมันมืดมากอ่ะคือมองใครไม่เห็นเลยจริงๆ ดีแล้วที่เราไม่เข้ามาต่อไปอันดา อยู่ไหน น้องบอกอันดาอยู่ข้างนอกค่ะอันดาอยู่ไหนลูกอันดาบอกพิกัดทีค่ะน้องบอกตามหนูมาโอเคไอตรงนี้ที่พี่ริต้ามาหาตอนแรกอะนะฮะ อ้าวแอบตรงไหนอะซ่อนตัวเข้าไปหน่อยค่ะข้างบนเนี่ยเหรออ๋อตรงแผ่นเหล็กตรงนี้พี่ริต้าไม่ได้เข้ามาดูถือว่าแนบเนียนมากค่ะทั้งสองคนเลยเหรอ อันนูอ๋ออันนูไม่ใช่อ๋อ แนบเนียนมากค่ะทำเอาพี่ริต้าเหนื่อยมากค่ะน้ำมนต์แอบไหนเหลือน้ำมนต์น่าจะคนเดียวแล้วโอ้โหพี่ริต้าชั่วโมงหนึ่งอะทุกคนคือแบบหาจนแบบเท้าเปื่อยอะบอกเลย <laughs> น้องหมอชั้นสามโอเคเราขึ้นไปชั้นสามกันชั้นสามพี่ริต้าหาแบบหาเยอะมากเลยนะไหนอะเดี๋ยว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 พี่ริต้าหาไปแล้วไม่ใช่เหรอตรงเนี้ยอยู่ในนี้เหรอเฮ้ยพี่ริต้าหาไปแล้วไม่ใช่เหรอหาแล้วเจอใครอะเจอคนเจอมีนเหรอหรือใครสักคนหนึ่งอะในเนี้ยอ๋อแต่แต่แต่หนูหนูแอบลึกกว่าเขานะคะ หนูไม่ได้แอบแอบแค่นี้แต่หนูแอบไปถึงตรงนี้เลยแต่ทำไมพี่ริต้าไม่เจออะงงมากแต่เนียนนะคะโอเคโอเคค่ะหมดแรงหมดแรงแล้วนะคะครบแล้วใช่ไหมถือว่าวันนี้ภารกิจพี่ริต้าไม่ผ่านนะคะเพราะว่าหาไม่หาไม่ครบหาไม่เจอนะคะโอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นซ่อนแอบในบ้านซูเปอร์ฮีโร่นะคะสุดหายากที่สุดในประวัติการเพราะว่าคนมันเยอะด้วยแหละก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe มากดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่าย ไอ จีด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้ว TikTok rita underscore kitcat นั่นเองนะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะตรงหน้าโปรไฟล์ ไอ จี พี่ริต้านะที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากซื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะมีหกสีชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวเจ็ด Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้จะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเขียนชั้นได้เลยนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย